สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกวรวงศ์ชั้นม.4/2 เลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายเสกสรรคณสูตรม.4/2 เลขที่ 7 ครับ วันนี้จะมาขับเสภาเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิง เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
ว่าพลางทางชมคณานก โผนผกจับไม้ อึงมี เบญจวรรณจับวัน ชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับ นางนวลนอน เหมือนพี่แนบ นวลสมรจินตรา จากกระพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการาวาตี แขกเต้าจับ เต้าร้างร้อง เหมือนร่างห้อง มายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตราเวนภัย ร่อนร้องตะเวนภัย เหมือนเวนใด ให้นิราชเสน่หา เขามงจับมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับมงมาเมื่อไกลนาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในภัยกว้าง ชมวิหกนกไม้ ไปตามทางคะนึงนางพางรีบโยธี ขอบคุณครับ พวกเราขอจบการขับเสภาเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ